ฝนมาอีกแล้วจ้า เมฆฝนมาแล้ว ฝนก็ปรอยๆ มาแล้วด้วยค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ นี่ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว วันนี้ตกหลายรอบแล้วนะคะ ตกตกหยุดหยุดหลายรอบแล้ว บรรยากาศตอนหัวค่ำค่ะ เมฆฝนมา เขาบอกว่า อุตุบอกว่าวันนี้ฝนจะมาหนัก รอดูว่าเขาจะตกคืนนี้หรือเปล่า แต่ช่วงกลางวันก็ไม่ได้ตกหนักมากนะคะ ตกแป๊บๆ ก็หยุดค่ะ สองสามรอบ รอดูรอบค่ำเนี้ยค่ะ ว่าจะตกหนักไหม เมฆฝนก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เยอะเลยทีเดียว นี่ค่ะ เหลือฝั่งนู้น เมฆฝนยังไปไม่ถึงนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เมฆฝนค่อนข้างดำมืดเลย